ชมรมรถเกี่ยวข้าวเมืองชาละวันขอเชิญร่วมงานมหกรรมเรารักรถเกี่ยวไทยเพื่อชาวนาไทยมั่นคงครั้งที่สิบสี่วันที่สิบสาม สิบสี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ณท่าข้าวสมไทยอารีเจริญทรัพย์ตำบลท่าบัวอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร โดยการจัดงานมหกรรมเรารักรถเกี่ยวไทยเพื่อชาวนาไทยมั่นคงครั้งที่สิบสี่ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ผลิตรถเกี่ยวข้าวไทยมีโอกาสนำเสนอผลงานมาเสริมสร้างแนะนำแลกเปลี่ยนให้ความรู้กับผู้ประกอบการรถเกี่ยวข้าวโดยตรง และช่วยพัฒนาความคิดสร้างสรรค์อย่างมืออาชีพพัฒนาเสริมสร้างความเป็นเอกลักษณ์ของรถเกี่ยวไทยให้คู่กับชาวนาไทยและประเทศไทยตลอดไปรวมทั้งให้เกษตรกรได้ศึกษาเรียนรู้เทคโนโลยีรถเกี่ยวข้าวไทยตลอดจนเพื่อเสริมสร้างความสามัคคีของผู้ประกอบการรถเกี่ยวข้าวในจังหวัดพิจิตรและจังหวัดใกล้เคียง โดยในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปชมการแสดงสินค้าทางการเกษตรอะไหล่และรถเกี่ยวข้าวไทยในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีสนุกสนานกับรำวงย้อนยุคคณะน้องโบมิวสิก วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเป็นต้นไปเปิดให้ชมการแสดงสินค้าทางการเกษตรอะไหล่และรถเกี่ยวข้าวไทยเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพบการแสดงของศิลปินวงลาบานูน
ดึกดื่นค่ำคืนเธอคงฝันหวานไม่รู้ใครเป็น
ชมรมรถเกี่ยวข้าวเมืองชาละวันสนับสนุนทุกความคิดเพื่อเศรษฐกิจไทยพัฒนาแล้วพบกันวันที่ สิบสาม สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ท่าข้าวสมไทยอารีเจริญทรัพย์ตำบลท่าบัวอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร